ท่านพี่ราม ข้าจะเป็นคนช่วยท่านพี่สีดาเอง โอม สอนแห่งรัศมัน
เดี๋ยวนะรัศมัน
เอ๊ะ
สอนจะไปโดนท่านพี่สีดาของเจ้าได้นะ
เอ้ย
องค์รามแห่งอโยเดีย ตามมาจนได้สินะ ก็ดี เราจะได้มาสู้กัน
บังอาจนักอภิศาจอย่างแกนะไม่ต้องถึงมือพี่รามของข้าหรอก
เจ้า นี่เจ้า เจ้าเป็นใครอะ
ฮะ นี่เจ้าไม่รู้จักข้าองค์รัศมันผู้หล่อเหลาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ข้าไม่รู้จักเจ้า
โอมสอนแห่งรัศมันจงเปล่งประกาย เออ เออ ท่านพี่ราม ว่าข้าจะช่วยปกป้องท่านพี่ให้ได้
ทำไมถึงทำเช่นนี้กันล่ะ ราชาทศกัณฐ์
องค์ราม เจ้าก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าพลังสัตว์ปีกในตัวของนางสีดา มันกำลังจะตื่นขึ้นมา จงดับสูญไปซะ
โอมสอนแห่งนารายณ์ จงผางฤทธิ์
อืม ช่างเก่งกาจสมคำร่ำลือจริงๆ
ท่านพี่ราม ข้ากลับมาแล้ว
องค์รัศมัน